มาครับมาวันนี้มาสุ่มกันอีกดีกว่า เออ มัน มันไอ้นี่ไง ตู้คนอินโดผมมันการันตีร้อยโลพอดี เออ ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับ แหมแต่ว่า ไอคลิป short part part สองนี่ผมไม่น่าไปร้องเพลงเลยแม่งทุเรศมากเลย เดี๋ยวผมให้หมายเลขสองมันตัดออกให้แล้วกัน น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอเค เราไปสุ่มกันดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอาไปคลิปใหญ่แล้วกันนะ โปรโมทสบายจัง เพราะจริงๆ ตอนที่หกเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วนะครับ เออ มี มีแบบพูดเกริ่นๆเอาไว้ด้วยนะ โอเค ก็มาดูตู้นี้กันนะครับ นี่สิบครั้งใช่ไหมสิบครั้ง โอเค มา มาดูกันดีกว่าว่าจะได้ตัวใหม่หรือเปล่า เพราะจริงๆในตู้นี้เนี่ยมันก็ยังมีตัวที่ผมไม่ได้อยู่ ก็คือโยชิกะกับ เอ่อ โทจิโกะ อ่า โทจิโกะโนอิราซึเมะ อ่าฮะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เดี๋ยวมันต้องโซกะโนโทจิโกะสิ เออ มาเริ่มกันที่ multi แรกเลยแล้วกันนะครับ ไป จัดไป ไม่มีโหลด คราวนี้เราอาจจะไปเร็วหน่อยนึงนะ เพราะว่า มันน่าจะเกลือเยอะนะ <laughs> เพราะหลักๆมันก็ได้มาเกือบทั้งตู้แล้วใช่ปะเออ อ้าว มาต่อที่ multi ที่สองนะ เออ เฮ้ยแต่จริงๆผมชอบ เอส โอ เอส จริงๆนะ แบบว่ามันเป็นเพลงปิดที่ดีมากเลยนะ มันเป็นเพลงปิดของเดทอะไรที่แบบดีมากเลย ผมชอบไอ้เสียงไวโอลินมาก มันเป็นอะไรที่แบบ ถูกจริตผมมากเลย ข้ามข้าม โอ้กระต่ายสองตัวเลย มันจะไม่มีโหลดเลยใช่ไหมเนี่ยตู้นี้ เฮ้ยแต่ในตู้นี้มันมีเรมูฟ้าด้วยนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะมากหรอกว่าเราได้มาแล้วนะ เฮ้ยโหลดว่ะโหลดโหลดเฮ้ยแล้วโหลดแบบนี้อาจจะตัวใหม่หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรอก คิดไม่คิดมาก แล้วมาตัวแรกด้วย ดีเหมือนกันจะได้ไปไวๆหน่อย เฮ้ยฟุโตะ แต่ได้มาแล้ว ไม่เป็นไรน่าจะเอาไปปั้นได้อยู่ อติที่ห้าเต็มอีกแล้ว คือตอนนี้โทเค็นน่าจะบานเบอะแล้วอะแบบอัพดาวตัวละครแบบชิวๆเลยอะ แม่งแบบน่าจะมีเป็นพันแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ มันโหลดด้วยนะ แต่มันโหลดไม่นาน เอามาตัวแรกอีกแล้ว เออคิซึเมะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ผมจะได้เอาไปอัพให้มันแม็กแม็กไปเลย เออ เพราะว่าผมจำได้ผมมีตัวซ้ำอยู่ในนั้นอีกตัวหนึ่งอยู่ น่ารักดีด้วย นี่ ผีทางตกนะ โหลดต่อเนื่องเลยทีนี้ ก็ดีเหมือนกัน แต่ผมอยากได้โยชิกะจริงๆนะ โยชิกะกับ ไม่แต่จริงๆ โทจิโกะ ไม่จริงๆผมอยากได้โทจิโกะมากกว่าดิ <laughs> อันนี้ผมอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแบบนี้มันได้น่าจะได้ story card ห้าดาวด้วยนะเนี่ย มัน มันคือจำเป็นเหรอวะ หน้าต่ออุ้ยสองตัว อ๋อ มันสองตัว มันสองตัวมันก็เลยลุ้งสองรอบปะเกี่ยวปะวะ อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรวะ วา วาคาสกิฮิเมะปะ ยีวาออฟเดอะเลค มาอีกแล้ว หมู่บ้านมนุษย์ ครึ่งวิญญาณ ทะเลแห่งความเงียบแล้วกัน อ่ะ ไม่ชัวร์เหมือนกัน โอ้ <laughs> มันเหมือนใบ้มาแล้วอ่ะ เออ มันใบ้มาแล้ว เฮ้ยแต่จริงๆนางน่ารักนะ โดยเฉพาะไอ้ skin มันมี skin หนึ่งที่นางเปลี่ยนเหมือนไปเอาชุดของใครมาใส่วะ ชุดของคางเอโร่เหรอ หรือว่าชุดของเซคิบันคีวะ จำไม่ได้ โอ้มิสเทีย โอเคอยู่ โอเคอยู่ มิสเทียตอนออกไข่ก็ดูดีเหมือนกัน อันนั้นมัน fan art พ่อหนุ่มใจเย็นก่อนนะ <laughs> โอเค ข้ามข้ามที่เหลือ แต่จะพูดถึงออกไข่นี่เหมือนเจ้าของบ้านเขาจะเอาไก่มาเลี้ยงนะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นอาหาร มาเหลืออีกสามมัลตินะครับทุกคน ทำไมคลิปนี้มันดูแบบจืดๆวะ ผมไม่ได้เปิดเสียงเพลงเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เฮ้ยผมลืม ผมลืม ผมลืมไอ้นี่ ผมลืม ผมลืมเอาเสียงไอ้นี่มาให้ทุกคนฟังดีกว่า ผมลืม ใช่ ผม ผมปิดเสียงเพลงเพราะว่าผมฟังเสียงซากุเมะไง <laughs> ผมคิดถึงเสียงนางมากเลย ผม เออ ใช่ ตอนผมโหลดเกมกลับมา ผม ผม อย่างแรกที่ผมนึกถึงเลยคือเสียงซากุเมะนี่แหละ เออ หรือว่าจริงๆที่กูโดนไล่ออกจากบ้านในเมืองนี่คือเพราะว่าเสียงซากุเมะวะ มันไม่ใช่เพราะกูเสียงดังหรอก แต่ว่าเพราะว่าไอ้ซากุเมะเสียงซากุเมะเนี่ยฮะ ว่าแต่คนคนนี้จะเป็นใครกันนะ ขอตัวใหม่ได้ปะ แต่มันก็โหลดไม่นานนะเมื่อกี้ โลกวิญญาณ โอโอดิน แต่โอดินผมปั้นเต็มแล้ว มา ลองสุดท้าย แต่ผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้อื่นแถมให้อยู่นะ เออ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเมื่อกี้เมื่อเช้าเนี่ยมันผมเพิ่งไปเล่นไอ้ด่านเรมุมา ด่านสปิริตอะไรสักอย่างเนี่ย สปิริตอเว มา มัลติสุดท้ายของตู้ฟรีครับ จัดไป โอ้โห เกลือ โอเคผมไอ้ที่ผมจะแถมให้เนี่ยมันจะเป็นตู้นี้ ตู้นี้ตู้ Divergent Spirit Ritual นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ยังหวังได้ซันซังโนอยู่ เออซังโนไม่เอาอูรุมิ แต่ถ้าได้อูรุมิก็ไม่มีปัญหา เฮ้ยโหลดว่ะโหลดโหลด ซังโนซังโนเฮ้ยแต่มันโหลดไม่นานอ่ะ แมวผมมันมุดมุดตู้เสื้อผ้าอีกแล้ววะ รำคาญแมวมากเลย มันชอบไปมุดตู้เสื้อผ้า ไม่ก็ไปเปรียบกระโดดขึ้นบนตู้ตู้เสื้อผ้า แล้วแบบแบบเอาลงมายาก เดี๋ยวมีอีกตู้หนึ่งด้วยนะ มีอีกตู้หนึ่งผมผมอยากสุ่มตู้นั้น เออ ผมอยากแก้มือ เมื่อวานนี้แม่งสุ่มได้เอาอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้ ว่าตู้นั้นมันมีคางูยะด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใช่หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า เออ โอ้เลแม่งเอ้ย เลเลอะไรล่ะฟัง โอ้แม่ง ยังยังมันเหมือนแบบตอกย้ำ ตอกย้ำ มันเหมือนแบบตอกย้ำแผล อีกตู้หนึ่งที่ว่ามันก็คือตู้นี้ครับ Player Choice อะไรสักอย่างเนี่ย มันเพิ่มเรทไอ้สองคนไอ้สี่ตัวเนี้ยที่อยู่หน้าหน้าหน้าตู้เนี่ย เออ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากได้อะคือตัวเฟสที่อยู่ในนี้ครับ ตัวเฟสก็คือตัวของคางูยะ หรือใครก็ได้อะที่ไม่ หรือใครก็ได้ที่เป็นตัวเฟสแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่ไม่ใช่ไอ้สี่ตัวหน้าตู้เนี่ย เออ ไปะแค่ multi เดียวนะ เพราะว่า step แรกมันใช้แค่หกสิบ หกสิบก็คิสตันอ่าแต่ว่าต้องไปย่อยก่อนนะ มาดูกันว่าเพื่อนที่จะการันตีมาใน multi นี้เนี่ยจะเป็นใครนะครับ ไป ขอเป็นคางูยะเถอะนะ เพราะว่าไอ้ฟอร์จูดัสนี่ผมก็พอ มันไม่โหลด มันไม่โหลดได้ไง มันอะไรวะเนี่ยเออแม่งเอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย กูว่าแล้วแล้วคือมันไม่ออกเป็นตัวอื่นด้วยนะ มันหวัง ฉันจะจำเอาไว้ ฉันจะจำเอาไว้ มันแม่งขยี้แหลกแล้วแบบ แล้วก็ขยี้ซ้ำอ่ะ เอาเถอะ เราแต่เธอแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อืม จำไว้นะฟังนะ จำไว้ จำไว้ ฉัน ฉันก็ไม่รู้หรอกฉันจะเอาคืนเธอยังไง แต่ว่า ฉันก็ได้แต่พูดว่าให้เธอจำเอาไว้แค่นั้นแหละ ใหญ่ ไปละครับ บ๊ายบาย